อยู่เกิงหรือว่าท่านนายกบอย
บนฐานคือ
ขอบคุณทาง
พายดำเบิกฟ้าครับ
คุณพ่อคุณป้า
ใจจริงนะครับ ขยับแล้ว
ไอ้ไก่เจงแบกแล้ว
ตัวนี้ก็กำลังดีแล้ว
พายดำเบิกฟ้าครับ
อ่ะขยับเลยพี่น้องขยับเลยนะครับขยับเลย
บนฐาน งานประเพณีบุญบังไฟ
อ่ะขยับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพายดำเดี๋ยวไอ้พันสีเอ็นโทรศัพท์ที่มอไซค์เก็บได้เห็นไหม
บ้านหนองแฮวครับ ตำบลดงอุงอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กำลังไปกำลังไป โอ้ยยังไม่เห็นยังอยู่แล้วเฝ้าแล้ว โอ้ยเขาทาเว้ย
พี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานนครน้ำเที่ยงในน้ำพายดำเบิกฟ้า
นครน้ำเที่ยงครับ
นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำไม่ได้ได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ทุกจุดทุกหมองปลอดภัยด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอทีมงาน จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป
ไป
ไปลูกไป
ไป
โอ้ยบักเก็ตบักเก็ตมึงจะใส่เกียร์ออกหน้าออกตาปะนั้น
เอา เอ้ยบังไฟเจ้าของไก่เสียได้พะ
เฮ้ย
พวกการเฮ็ดเป็น
นครน้ำเที่ยงครับ
ไหว้ไหว้ไหว้เบียดออกลูกเบียดออก
เกียร์ออกหน้าออกตาอะไรแม่ล่ะเว้ย เออ มันมีลั่นร้องห้ำกับคุณกะทิอยู่นี่อยู่
เฮ็ดที่ผมก็มีอยู่
ล่างออกเบียดออกครับ
บ่ยังก็ไว้นากันแล้วที
ล่างไป
เอ๊ะเรียบร้อย
ปิดเรียบร้อยครับผม
เอ้ย
โอ้ยแปดเพียงเพียงสิบเพียงยี่เท่านั้นครับผม
โอ้
ราคาเบบี้มาก ๆ ครับ
ไพ่ดำไพ่ดากนี่พอธรรมดา
โอ้ยบ่ธรรมดาครับ
วันน้องบัวนะว่าหางหลุดจะว่าโอ้กระจัดให้เจ้าเท่าละลูกพี่
สุดยอดการเดินทางครับ ครับ สุดยอดการเดินทางครับ
เอาบอกพี่บอกน้องว่า เป็นบอกไฟที่ข้อบอกไฟอยากลากปันไหนเด้อ
ไปคอบลาครับ
มันบอกมีเข้า
บ่มีเข้า
อ่าเป็นบอกไฟที่ข้อบอเดิน
ข้อบ่เดินครับ
ช่วงแรกแรกอ่าเป็นหูปติดตัวใหญ่ๆนะครับ
ตัวใหญ่ครับ รอลุ่นรอเชียร์กันไปครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
ตัวใหญ่ครับ
เป็นโหอยากจมจมน้ำพร้อมนะครับแต่ก็เบิ่งไปเรื่อยๆท่านผู้ใดว่าจม
หบจมจมครับ
ปักขอดีขึ้นบินไว้สูง
รอลุ้นกันไปครับ บินได้สูงครับ
เป็นไปสูงมันก็ติดตัวใหญ่สุด
เกิบกับราคาบ่สูงครับรอลุ้นกันไป
ปอกคอเอาโนเบียดเด้
พ่อบ่เบียดครับ
มันแจกมันแจกโหดมันเลยเห็นตัวใหญ่เออเดี๋ยวล่างเล่าเราทิดเนาะเออยังบ่ทัน
รอลุ้นกันไปครับ หางดีครับ สวยงามครับ
ไปทำมันจะโยกโยก
เบื้องต้นก็ดีอยู่ครับ
เออหาเด้อวิชาเด้อ
สองร้อยผ่านไป
ต้องหาให้เห็น
ยังหันได้เห็นครับว่ารุดโพโพครับรอลุ้นกันต่อไป
เป็นนี่กูก็เป็นเร็ว
เล็บแล้ว
ปุ่มปุ่มแหลมแหลมใส่นอพอดีครับ
เหลี่ยมแม่เหลี่ยมแม่ขึ้นนี่ละ
อ๋อนี่ปุ่มปุ่มเลย
อ่ะตรงตรงนี่ละพี่น้องตรงตรงนี่นะครับ
เริ่มเติมแนวตลอดขาวยันยอนขาวยันยอนอยู่ทางซ้ายก่อน
อ๋อพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ตรงขาวยันยันได้เนาะ
แบบ
สองร้อยหกสิบผ่านไป
สองร้อยหกสิบล้านไป
จากลงมาหันอีก
ไอ้ไพ่ดำบอกไป
เลขห้าสิบมันเบิ้งไอ้นี้นะครับ
ไอ้ไอ้ไพ่ดำบอกว่า
คอยโยกคอยรถนะครับในป่าน้ำเงิน
เห็นโดนแล้ว
ด้านขวา
ใส่ครับอยู่ตู้อยู่ตรงไหนปลาสี่เบิ่งเนี่ย
ด้านซ้ายก่อนสีขาว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เบิ่งน้ำ
เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบอยู่ครับ
โอ้ยอะไรไฟไฟไฟ
เฮ้ยครับเหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบอยู่ครับ เบาครับเบา
เอาสีมาไป
เบิ่งดีๆนะครับดีๆโอ้ยเจ็ดสิบเบิ่งดีอย่างเดียว
โอ้ย
เปิดหมวกไปแล้วนะครับ
แปดสี่ร้อยนี่ สวยงามครับ
เบิ่งกันไปแล้วพี่น้องการเบิ่งว่าไฟนะครับ ไฟจุดที่
เบามากครับ
นี่
เบาครับ
มันที่ลูกว่าจุดที่พี่น้องดูนั่น
หมุนวนเป็นเข็มนาฬิกา ตักวง
อ่า
เป็นลงไฟตักลงมาบอดี้เมฟ
ยี่สีผ่านไป ในขาวบางๆ
สามร้อยยี่สิบพันไป
แต่ก็ที่นี่เสียงควันไล่ตัด
เอาดีเบาดีครับ ผมสุดยอด
เอาเลย
เบาครับ เมฟดีลงดีครับ เป็นเป็นบังไฟตักลงตักลง
สี่สิบผ่านไป
วนครับ วนรอบจะจัด แต่ตอนนี้เมฟได้แล้วครับ
แน่นอน
เมฟขวางเต็มลำวน
เหลือ
ขวางเต็มลำครับ
ห้าสิบผ่านไป
ลงดีมากๆครับสิตกใส่ปลายไม้แล้วครับ
เอาได้มา
นี่ครับผ่านปลายไม้ลงไปแต่ปลายไม้สูงครับ ยังอยู่ไกลอยู่ครับผม
หางงองอ
หกสิบผ่านไป
สามร้อยหกสิบผ่านไปสามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
เจ็ดสิบผ่านไปตามลงมา
ตามลงมา
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมนครน้ำเที่ยงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ